สวัสดีครับพี่น้องของปลายสุภูสุคนครับอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม วันนี้บ่าวตุ้มมารีวิวเชือกนกเขาใหญ่เนาะครับพี่น้องแบบครบชุดเนาะครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งกับราคาเนาะครับ เพื่อพี่น้องสนใจงานของบ่าวตุ้มนะครับผม ชมนำกันเลยครับ มื้อนี้เฮ็ดออกมา2ลายเนาะครับ2ลายนี้10เส้นเส้นละ5ลายละ5เส้นนะพี่น้องแถมตะกั่วพร้อม ไข่จิ้งจกนะครับ วงลี่ครับพี่น้อง เป็นทองเหลืองเด้อพี่น้องบ่เข้าสนิมครับงานตัวนี้ ตะกั่วมีตะกั่วทวงสายให้นำนะครับเวลาใส่กรงเนาะถ้าใส่ชานก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ เป็น PE เนาะพี่น้องนะครับ PE สลับสีเนาะพี่น้อง PE 9ครับเอามาถัก10เนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นลายดำแดงเหลืองนะพี่น้อง อันจะเป็นลายใหม่ของปี67นี่เนาะพี่น้องที่ ออกแบบกันขึ้นมาใหม่นะครับมี10เส้นนี้เนาะครับพี่น้องไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม หากพี่น้องสนใจ ก็ทักเข้ามา หาบ่าวตุ้มได้ครับ 0986071921 ครับพี่น้อง หรือจะเป็นทาง Facebook ครับผู้บ่าวพรานทำครืนครับผม YouTube ผู้บ่าวพรานทำครืนครับ หรืออีกจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับมีแอดมินด้วยครับตรงนั้นมีแอดมินตอบงานตอบค่อยตอบให้ตลอดเลยครับผม เพจอุปกรณ์ต่อนกเขาใหญ่ไก่ป่าครับผม ก็ หรือ แอดไลน์กับเบอร์โทรบ่าวตุ้มเลยครับ 0986071921 ครับผม เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเนาะครับมิจฉาชีพหลายช่วงนี้เนาะพี่น้อง บ่าวตุ้มจะบ่ทักไปหาลูกค้าก่อนนะครับผมให้ลูกค้าเป็นคน ทักเข้ามาหาบ่าวตุ้มเนาะครับ จะบ่มีนะครับว่าทักไปขายของให้นี่บ่มีเด้อครับพี่น้องถ้าเป็นแบบนั้นนี่ อันตรายครับผม <laughs> มีหยังทักเข้ามาหาบ่าวตุ้มได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ในเด้อครับฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ